สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดมาให้ท่านได้จับจองกันแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะนอกจากจะทำไว้เป็นบ้านสำหรับพักอยู่อาศัยได้แล้ว ยังสามารถที่จะประกอบกิจการร้านค้าได้ด้วยนะคะ ค้าขายได้ค่ะ จะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าจะเปิดขายน้ำขายกาแฟก็สามารถทำได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงอยู่ในแหล่งของชุมชน มีน้ำ มีไฟฟ้าครบเลยนะคะ บ้านรีโนเวทใหม่ค่ะ เปลี่ยนระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหลัง ปลอดภัยแล้วนะคะ ขยายเขตไฟฟ้าปักเสาใหม่ เปลี่ยนมิเตอร์จาก ห้า แอมป์เป็น สิบห้า แอมป์ ประปาเดินท่อใหม่ค่ะ ติดจานดาวเทียมใหม่ มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้ด้วยนะคะ ราคาหลังนี้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและค้าขาย ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สนใจโทรคุยติดต่อโดยตรง นัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อหาผู้ขายนัดล่วงหน้า ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เจ เค โน เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ